มาเริ่มกันเลยค่ะว่าทำไมต้องเล่นอาชีพแมวนะคะ ทำไมต้องเล่นแมวเวทนะคะ มา มาดูข้อดีของแมวเวทกันนะคะ หนึ่งเลยนะคะ แมวเวทนะคะ ก็จะเป็น skill เวทนะคะ skill เวทก็รู้กันอยู่นะคะ ไม่ต้องใช้ค่าฮิตนะคะ ไม่ต้องใช้ค่าฮิต ไม่ต้องสนค่าฟรีนะ ก็คือ skill โดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองนะคะ มา มาดู skill buff ก่อนนะคะ skill buff ของน้องแมวนะคะ skill buff น้องแมวเด่นๆเลยที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็น skill Bunch of Shrimp นะคะ นี่ก็จะเพิ่ม เอ ที เค เอ็ม ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีที่เลเวลห้านะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น skill Tuna Party นะคะ นี่ก็จะเพิ่มเกราะให้กับเรานะคะ นี่เวลาที่เราชนบอสบึมบัมบึมบัมซัมเบ้นะคะ นี่เราก็จะกด skill นี้นะคะ นี่เลยค่ะ สามนะคะ ก็จะมี skill วิ่งไวเนาะ อันนี้ก็ช่วยเพิ่ม เอ ที เค เอ็ม ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั่วขณะนะคะ สิบวินะ ร้อยเนี่ย ก็คือแบบ ตอนที่ก่อนตีบอสก็คือกด skill นี้นะคะ บึ้มนะคะ อ่า แล้วก็ห้าก็จะมี อ่า skill นี้ก็เป็น skill เก็บเลเวล ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสองร้อยเลยนะคะ Cat Meteor นะคะ ยาวๆค่ะ นะ มาข้อดีต่อมานะคะ ของแมวเวทนะคะ นี่ skill class สี่ค่ะ skill class สี่ skill แมวของ skill class สี่นะคะ skill แมวสามารถที่จะเปลี่ยนธาตุได้นะคะ น้ำลม ดินไฟ มืด holy นะคะ แล้วก็สามารถยกเลิกธาตุได้ด้วยนะคะ ก็คือสมมติว่านี่นะ สมมติเรากดธาตุไฟใช่ไหมนี่ buff ธาตุไฟก็จะขึ้นมานะคะ ถ้าเรากด เลเวลเจ็ดนะคะ นี่ buff ธาตุไฟก็จะหายไปก็จะกลายเป็นธาตุ neutral นะคะ ต่อมานะคะ นี่ skill skill หมู่ skill เด่นๆของ skill แมวเวทเนี่ยนะคะ skill วางบ่อนะคะ นี่ You Lock Beast นะคะ นี่เลย อือหือและข้อดีต่อมานะคะ ก็จะสามารถ heal เพื่อนได้นะคะ นี่ skill Kizun Water Spraying นี้นะคะ ก็จะเป็น skill heal นะ กดแล้วก็จะ heal heal ประมาณเป็นหมื่นกว่าสองหมื่นเลยนะคะ นี่นี่เลยนะ แล้วข้อดีต่อมานะคะ ก็จะมี skill เด้ง เอ พี นะคะ นี่ skill เด้ง เอ พี ตัวนี้นะ ที่เลเวลสามก็จะเด้ง เอ พี อ่าสามหน่วยนะคะ ต่อเนื่อง หก วินะคะ นี่เลย เมื่อเราเรียนรู้ไอ้ตัว skill passive ตัวนี้นะคะ Commune with Kizun นะคะ ตัวนี้ก็จะเด้งหก หกหน่วย เอ พี หก หน่วย ต่อวินะคะ นี่เลย skill นี้ ทุบพื้นปึ้ง ปึ้ง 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 เอ พี เพื่อนๆก็จะเด้งนะคะ นี่เลย แล้วมันก็เป็น skill ทางผ่านมาอัพ skill ulti นี้ด้วยนะคะ ก็เลยมันก็มันผ่านอยู่แล้วแหละ มันก็เลยต้องอัพสามนะคะ ต่อมานะคะก็จะมี skill buff นี่เลยนะคะ buff แมรินแล้วก็แซนดี้นะคะ จะเพิ่มพาวคริ con นะคะ แล้วก็ เพิ่ม เอส พี แอล Vista นะคะ นี่นะ อ่าต่อมาก็ skill sub skill sub นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Blessing of Mystical Creature นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโยน เอ พี ให้บีนั่นเอง หรือว่าโยน เอ พี ให้เพื่อน เพื่อนที่ต้องใช้ เอ พี ในการกด buff กด ulti หรือว่าใดๆนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ skill นี้โยนนะคะ เอาไปแค่หนึ่งก็พอค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น skill ที่แบบกดให้ตัวเองนะคะ เพิ่ม พี ดี เค เอส เอ็ม ดี เค แล้วก็ Heal Plus นะคะ H Plus นะคะอืมประมาณนี้นะ อ่า ข้อดีที่ต้องที่ต้องเล่นนะคะ แมวเวทก็คือสามารถ sup ได้ แล้วก็ damage ได้นั่นเอง แล้วก็ skill สามารถเปลี่ยนธาตุได้นั่นเองค่ะ อ่า ต่อมาเราจะมาดู status การอัพ status น้องแมวหรือว่า Spirit Handler ของมิมิวนะคะ นี่ก็ status class แรกคลาสหนึ่ง สอง สามนะคะ ก็จะมิมิวจะอัพ luck ร้อย Dex ร้อยยี่สิบแล้วก็ Int ร้อยยี่สิบห้านะคะ แล้วก็ Vit ร้อยที่เหลือก็ลง AGI ค่ะ AGI ก็ได้ แปดสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ เหลืออีกนิดนึงก็มาลง Strength ไป หนึ่ง นะคะ ส่วน status class สี่นะคะ บังปะ status class สี่นะคะมิมิวก็จะอัพ spell ร้อยนะคะ แล้วก็อัพ star สิบ Vis สิบนะคะ star ก็จะเพิ่ม res เนาะ Vis ก็จะเพิ่ม M res นะคะ ก็แบบช่วยทำให้เรา ถึกนิดนึงเบาๆนะคะ แล้วที่เหลือก็ลง con นะ con ว่าจะอัพสักประมาณ สี่สิบ ที่เหลือก็จะ ลง star Vit ค่ะ ประมาณนี้นะคะ con ได้ค่าฟรีได้ ได้ hit ฟรี พี เอ ที เค เอส เอ็ม ดี เค นะคะ ต่อมาเลยนะคะ ก็เป็น skill นะคะ skill ก็จะ ลากลงมาตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย skill ลากลงมาที่ Spirit of Land นะคะ เสร็จแล้วก็ กลับขึ้นมา up Candy Meteor เต็ม ห้า นะคะนี่แล้วก็จากนั้นก็ลากมาที่ตรงนี้เลย Power of Sea นะคะ แล้วก็ กลับมาอัพ Bunch of Shrimp เต็ม ห้า นะคะ แล้วก็อีกสองอีกสอง point ก็มาอัพ Tuna Party ให้เต็ม ห้า นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีไปอัพไอตัว Silver Wine เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องอัพเป็นทางผ่านก็พอนะคะ มาอัพตัวนี้ดีกว่า มีประโยชน์กว่าทำให้เราถึกกว่านะคะ เลิศๆเลย ต่อมาก็จะเป็น skill class สี่นะคะ skill class สี่ตรงนี้เลยนะคะ ลากมาตรงตรงอัพตัวนี้ก่อน Unlock Beast แล้วก็เปลี่ยนธาตุนะคะ แล้วก็ลากมาที่ Commune with Unlock นะคะ จะช่วยทำให้ skill พวก Unlock ทั้งหลายแรงขึ้นนะคะ จากนั้นก็กลับมาอัพตัว Passive ตัวนี้นะคะ เต็ม สิบ นะคะ หลังจากนั้นก็นี่เลยลากลงมาที่ Skill Blessing of Mystical นะคะ skill นี้ก็จะเป็น skill โยน เอ พี นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น skill ที่เพิ่ม พี เอ ที เค เอส เอ็ม ที เค แล้วก็ H plus หรือ Heal นะคะนี่อันนี้ก็กดใช้ตอนที่เราจะตีมอนหรือว่าตีบอสนะคะแล้วก็กลับมาอัพ heal ให้เต็ม เจ็ด นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นทางผ่านนะคะเป็นทางผ่านหมดเลยนะ ก็ job ห้าสิบ ก็จะเต็มแล้วค่ะ ประมาณนี้นะของสวมใส่นะคะ เดี๋ยวจะ test เป็นแบบเป็นอย่างๆไปเลยนะคะ ของสวมใส่ ตอนนี้เอ่อจะ test damage ของชุดอีเดนนะคะ นี่ชุดอีเดนก็จะตอนนี้จะใส่อีเดนไม้แมวอีเดนแล้วก็เซตอีเดนนะคะอีเดนหมดเลยนะคะ ส่วน Shadow ก็จะเป็น Shadow Booster นะคะนี่ก็ส่วนปากส่วนหลังก็จะเป็นใส่ Soul Linker นะคะ เพื่อที่จะเอา fix ศูนย์จุดห้า ค่ะนี่ Soul Reaper นี่ใส่กับส่วนปากของ Soul Reaper นะคะ ก็จะได้ลด fix ศูนย์จุดห้า ค่ะเรามาดูเสาเสาธาตุดินดีกว่านะคะอาเสาธาตุดินนะคะ ต่อมาก็จะกด skill ธาตุไฟนะคะนี่กดปุ๊บนี่ buff ธาตุไฟก็จะขึ้นมา damage ที่ทำได้ก็ประมาณล้านสี่ล้านห้านะคะ ประมาณนี้เซตอีเดนนะคะเซตอีเดนชุดอีเดนนะคะบึมบัมซัมเบนะคะอ่ะต่อมาก็จะกด buff Bunch of Stream นะคะ ก็จะเป็นเพิ่ม เอ ที เค เอ็ม ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กดไปแล้ว ดูซิ ก็จะเป็นล้านหกนะคะ ขึ้นมาประมาณสองล้านนะคะ อันนี้คือเซตอีเดนนะคะ อีเดนเลยนะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกด ulti นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บ เราก็จะกด ulti นะคะ นี่ temporary communion นะคะ มาดู damage ซิ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งล้านกว่านะคะ ก็จะสูงสุดจะเป็นล้านเจ็ดเนาะ ฮิวก็จะแรงขึ้นนะคะนี่ฮิวสองหมื่นตอนแรกหมื่นกว่า ฮิวก็จะแรงขึ้นมาอีกนะคะ นี่เลยค่ะ เซตอีเดนนะคะ ผ่านไปค่ะ ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามา test กับเซต Illusion นะคะ ก็เป็นเซตแจกฟรีนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ Mimiw ก็จะใส่การ์ดไทฉี่ไปนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ off เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน booster ก็ booster โดแรมนะคะ ก็ option ก็เหมือนกันนะคะ อ่ามาดู damage กันนะคะว่าเซตเซต booster นะคะ แล้วก็เซต Illusion นะคะ ไม่มีประดับนะคะนี่ ไม่มีประดับ ไม่มีประดับ Illusion นะคะ มาดูว่า damage เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ยังไม่ buff นะคะ ประมาณล้านห้านะคะ สูงสุดล้านห้านะ ต่อมาเราจะ buff ธาตุไฟนะคะ ตีธาตุดินนะ ก็จะประมาณสองล้านสองนะคะ ต่อมาจะกด skill ulti นะคะ Temporary Communion นะคะ ก็สูงสุดประมาณสองล้านห้านะคะ ถ้ามีประดับ Illusion อีก แล้วก็ใส่การ์ดไปอีกก็น่าจะแรงขึ้นอีกค่ะ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซตนะคะ เซตต่อมานะคะ ก็จะเป็นเซตของที่เพิ่มงบขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นหมวกโพนี้นะคะ ตัวนี้ก็หมวกโพนี้ บี พี รอบที่แล้วนะคะ Off Spell Spell สาม สาม แล้วก็ เอ็ม อี หนึ่ง นะคะ ปักปืนนะคะ แล้วก็หน้ากาก ห้า ปีนะคะ ได้ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อย แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง นะคะ Off Magic Power Magic Power แล้วก็ Shadow Spell นะคะ บวก เก้า การ์ดก็เป็นม้าหวานนะคะ Sweet Nightmare อาวุธนะคะ ก็จะเป็นอาวุธโพนิเทนเทียนะคะ option ตีบอส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บวก สิบเอ็ด นะ โล่ก็จะเป็นโล่แมว แอล ที นะคะ นี่โล่แมว แอล ที ก็จะลด cooldown skill Unlock Beast ไปอีก หนึ่งจุดห้า วินาทีนะคะ ทำให้ skill เรารัวขึ้นค่ะ ส่วนมัฟนะคะ ก็จะเป็นมัฟไก่บวก สิบสอง นะคะ นี่ใส่การ์ดเทชี แล้วก็ off ห้าสี่สี่ นะคะ เน้นใช้งานนะคะ มัฟเวทนะคะ มัฟไก่เวท บวก สิบสอง รองเท้าก็ยังเป็นรองเท้าแจกฟรีค่ะ รองเท้า Illusion สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ Off Fix แล้วก็เลือดเลือดนะคะ แล้วก็การ์ดก็จะเป็น Extra Joker นะคะ ได้ เอ็ม ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตี Demon แรงขึ้นนะคะ ส่วนประดับคู่นะคะ ก็จะเป็นประดับแมวเวทค่ะ นี่ที่เรียกกันนะคะ ก็จะเป็นเซตโพนินะคะ แล้วก็พัดนะคะ ที่เพิ่ม Damage Skill Unlock Beast นะคะ แล้วก็เพิ่ม Damage Skill Unlock Cannon นะคะ แล้วก็ลด cooldown Unlock Beast สองวินะคะ ทำให้ skill ของแมวเวทรัวขึ้นนะคะ ก็ Shadow ก็เหมือนเดิมค่ะ Shadow เดิมนะคะ อ่ะมาดู damage นะคะ ก็จะกดธาตุไฟนะคะ กดธาตุไฟก่อนเลย ตีเสาธาตุดิน ก็ประมาณ damage ประมาณ สามสิบห้าล้านนะคะ สามสิบห้าล้าน ต่อมาก็จะกด skill ulti นะคะ ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะคะ ยังไม่ได้กดธาตุนะคะ อ่า ถ้ากดธาตุไฟนะคะ กดธาตุไฟตี อันนี้ก็จะตีเสาดินนะคะ ก็ประมาณ สามสิบ กว่าล้านนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แมวเวทนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะเล่นแมวเวทนะคะท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ